เมื่อกี้บอกมีสาวอ่างทองด้วย เอาอยู่นี่เหรอ สาวนนท์เหรอจ๊ะ ขอบคุณครับ เจอกันนะครับจ้ะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ นะจ๊ะ อะไรอ่ะ ปลาอะไรอ่ะ มาจากอ่าวไทยเลยเหรอ หอมปลาอินทรี นี่ปลาจริงอ่ะ อยู่ในกล่องเนี่ยนะ โอ้ขอบคุณครับจากอ่าวไทย ตามทำอะไรกินได้บ้างเนี่ย ปลาอินทรียำนะโอเคโอเค โอ้โห เยี่ยมเลยรู้แล้วว่าคิดถึงจริง เอาไปปล่อย ในท้องนะโอเค ไปแขวนแล้วก็น่ากิน ทำอย่างกับกินมะม่วงจากต้นอย่างนั้นนะ ขอบคุณครับ ไม่หมดนะโอเคแต่บ้านหนูจะแมงวันเต็มเลยเลย ได้ครับได้ครับเป็นไงฮะ ขอบคุณครับ สาวบางกะปินะโอเค เนี่ย นะ วันนี้แต่งเป็นแก๊ง ธีมนมชมพูนะฮะ ขอบพระคุณครับขอบคุณครับ นี่ ขอบคุณครับแม่คิดถึงครับคิดถึงครับ อ่างทองแท้นะอ่า ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ทำไมแต่งตัวเป็นคุณหญิงได้ขนาดนี้เนี่ยฮะ ฮะ คุณหญิงเหรอ เดี๋ยวดูรองเท้าแต่เดี๋ยวแป๊บนึงนะถ่ายรูปแป๊บ ดูรองเท้าที่ไหนถกถกรองเท้าหน่อย อ่ารองเท้าเขาม่วงนะ อย่าถกสูงสิอ่าเดี๋ยวมันจะม่วงอย่างอื่น แพมเพิร์สก็ม่วงเหรอ อ่าถ้าถกสูงเดี๋ยวก็นี่หรอก เดี๋ยวก็ร่วงไงหรอก อ่าขอบคุณครับแม่ หัวก็ม่วงเท้าก็ม่วงเอาละเอาละ ตกใจเลยเมื่อกี้ไปถกสูงแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวก็ร่วงแล้วหรอก เพิ่งคิดออกใช่ไหมอ่าเราไม่นี่ก็หมวกม่วงนะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับนะฮะ อ่า โอ้โหแถวยาวมาก เพื่อนมาเรียนทำงานที่นี่นะฮะอ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับเป็นเพื่อนกันได้ยังไงครับเนี่ยอยากรู้ความเป็นมา ตั้งแต่ปริญญาตรีนะโอเคเคยทะเลาะกันไหมฮะ ไม่เคยนะโอเค เกษียณแล้วก็ไปตามหนูโอ้ยดีมากเลยครับเป็นอะไรที่ดีงาม นั่นแหละ จะได้ไม่เหงาอยู่บ้านจะได้ไม่เหงา นะ มาให้หนูอำเล่นๆก็ได้ คนไหนครับแม่อ้อฮะฝากมานะฮะ อ๋อโอเคครับแม่อ้อนะจะเขินทำไมเขายกมือนะยกมือเต็มเต็มเต็มสิขอบคุณครับเป็นทหารเหรอ เนาะรู้ทั้งสองคนในนินทาเขาได้ไม่เป็นไรหรอก ใครได้ยินไหน ขอบคุณครับอ๋อเป็นทหารนะโอเคโอเค นี่ นิ้วไหนดีนิ้วไหนดี ดีทุกนิ้วแหละแม่ กล้องไหนอะเอากล้องนี้นะโอเค เห็นยกกันทุกคนเลยก็มองทุกคนเลยอะ โอเคครับแม่ขอบคุณมากครับ แม่ด้วยนะจะ เอฟ ซี หนูแต่ละคนก็จะมีการแต่งตัวแบบบางคนเอกลักษณ์นะเอกลักษณ์เนี่ยคุณแม่นี่แต่งตัวธีมแอโรบิกตลอด นะ ทุกครั้งที่เจอจะเป็นอย่างนี้ตลอด นะแอโรบิกอะ เพลงช้าเพลงช้าก็เต้นได้แม่แต่แม่ก็จะดูแปลกนั่นแหละขอบคุณครับ รักความที่สุดในมันจะเพิ่งอ่านไม่เสร็จ แม่มัทนาขอบคุณครับ นะอย่างผอ.ก็แต่งตัวแบบไทยๆชุดไทยๆผอ.ขนาดไปเที่ยวต่างประเทศยังใส่ชุดไทยอ่ะ ขอบคุณครับ นี่เป็นชุดแบบปกติเขาอยู่แล้วไงบางคนมีสไตล์ชัดเจนสไตล์ชัดเจนเนี่ยมองแล้วเห็นแล้ว บางคนก็จะเป็นลายดอกตลอดอะไรอย่างเงี้ย นิ้วไหนดี ทำไมไม่ถามแต่ว่านิ้วนิ้วนิ้วไหนเลวมั่งมีไหมนิ้วไหนชั่วมีไหม รูปขนหน่อยเดี๋ยวขนจะร่วงติดไปเอาเก็บไปเอาเก็บไปนะโอเค ได้เลย คนอะไรไล่เก็บขน อ่าขอบคุณครับ ครับแม่ ขอบคุณครับ แม่อุทัยนะอุทัยเฉยๆใช่ป่ะ อุทัยทิพย์อุทัยธานี โอเคเอาสักอย่างนะอุทัยเฉยๆเฉยๆโอเคโอเค ถามไม่งั้นแหละ อยากรู้อุทัยอะไรอุทัยเทวี อุทัยเทวีนะโอเค มะนาว อันนี้อะไรส้มโอ ฮะ มะนาว มะนาว ทำไมมันเป็นทำไมมันใหญ่โตขนาดนี้ แม่นี่มะนาวอะไรเนี่ยจริงปะเนี่ยมะนาวจริงปะเนี่ย ฮะ เขาเรียกมะนาวอะไรอ่ะ มะนาวยักษ์ ชื่อนี้เหรอ มะนาวควาย จริงอะ เอาดีๆเราไม่รู้เนี่ย มะนาวควาย แม่นี่มะนาวอะไรมะนาวควาย มันเป็นคำแต่แปลกๆแต่จะ ครับฝากมะนาวไว้หน่อยนะกินกับน้ำผึ้งได้นะ มะนาวควายนะ มีจริงเหรอชื่อเนี้ย อ๋อเหรอ เออมะนาวควายก็มีนะ ขอบคุณครับ เอามาจากสุพรรณเลยนะโอเค ดีเลย กลับบ้านไปจะไปไถนาซะหน่อยมะนาวควาย ขอบคุณครับ อ่ะลืมร้องเพลงไปเลยเนี่ยเพลงอะไรเหลือบ้างก็ไม่รู้ลุยไปเรื่อยไปจ้อไปเรื่อยเลยเอาเพลงมา